จะพาไปแลบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่รวมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเข้าพรรษาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัวค่ะ เริ่มที่จังหวัดสงขลากันก่อนนะคะ ที่บริเวณย่านการค้าวชิราถนนทะเลหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาประชาชนชาวสงขลาค่ะได้นำอาหารข้าวหวานนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัว โดยมีพระสงฆ์รวมทั้งสามเณรในเขตเทศบาลนครสงขลาออกมารับบิณฑบาตโดยทุกคนที่ออกมาทำบุญตักบาตรในวันเข้าพรรษาเนี่ยก็ต่างมีความตั้งใจ ที่จะทำบุญตักบาตรตลอดพรรษาเข้าวัดปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนาเพื่อขัดเกลาจิตใจ ให้เป็นคนดีมีศีลธรรม แล้วก็น้อมนำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติในวิถีชีวิตด้วยค่ะ
ส่วนเทวัดสาริการามตำบลโคกโลอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาราสาหบูชาและก็วันเข้าพรรษาประจำปี 2566 ค่ะพร้อมได้ล่อเทียนพรรษาแล้วก็ถวายเทียนพรรษาแล้วก็เวียนเทียนพระพุทธศาสนาโดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีนะคะทางนี้เนี่ยก็เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมบำเพ็ญศาสนกิจและก็การปฏิบัติบูชาพุนพระรัตนตรัยชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใสละเว้นความชั่วและก็มุ่งทำแต่ความดีค่ะ
นั่นเป็นบรรยากาศที่จังหวัดตรังนะคะนอกเหนือจากนี้ที่จังหวัดสตูลค่ะ ที่วัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนายชูชีพธรรมแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็นำพุทธศาสนิกชนรวมพิธีเวียนเทียนค่ะเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2566 โดยพระครูวิมลธรรมรสเจ้าอาวาสวัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมแสดงพระธรรมเทศนานะคะ กล่าวถึงความสำคัญเนื่องในวันอาสาฬหบูชา มุ่งเน้นการทำความดีรักษาศีลและปฏิบัติธรรม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ส่วนเทวัดยะหาประชารามตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะพุทธศาสนิกชนก็ได้รวมประเพณีทำบุญตักบาตรดอกไม้วันเข้าพรรษาซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เทโยโคกับวัดยะหาประชารามมาเป็นเวลานานค่ะพร้อมทั้งได้รวมกันแห่พาขึ้นโหมเทซาลาปฏิสถานรอยพระพุทธบาทสักการะแล้วก็วางดอกไม้โปรยเงินปิดทองเทรอยพระพุทธบาทซึ่งตั้งอยู่บนวิหารบนเนินเขาภายในวัดค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบทอดประเพณีการตักบาตรดอกไม้วันเข้าพรรษาให้คงอยู่สืบไปนะคะ
ก็ถือเป็นบรรยากาศนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาช่วงวันหยุดที่ผ่านมา1แล้วก็2ก็คือวันอาสาฬหบูชา
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันเข้าพรรษานั่นเองนะคะหลายคนก็ถือโอกาสนี้ในการลดละเลิกอบายมุขทั้งสิ่งทั้งปวงปฏิบัติตัวเป็นคนดีก็เลย
ค่ะ มันแล้ว เสียงว่าเขาอยู่ประมาณ3 เดือนไหมเข้าพรรษา
ใช่จำพรรษา3 เดือน บางคนก็วันเข้าพรรษาเนี่ยเขาก็จะไม่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้วันนั้นเป็นวันเริ่มต้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ในการที่จะหลังจากนี้จะไม่ดื่มหรือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ใช่ค่ะ
ในการ ใช่ ลดละเลิก
แล้วก็ทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
มาแล้ว